สวัสดีครับ ช่องครูใหญ่ยาวครับ ตอนเย็นเนาะ เราก็จะมาทำเมนูอาหารกัน จะเป็นอะไรนั้นนะครับ รอเชฟดอมนะครับผม จะมาวิธีการทำหรือการทำอาหารในครั้งนี้เป็นอาหารประเภทอะไรนะครับ วันนี้เชฟดอมจะทำอาหารประเภทไหนครับผม
ต้มยำปลานิล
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 อ๋อ นี่ โอ้ ปลานิลสดๆ เลยครับผม
ครับ เพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้นี่เอง
สองตัวเนาะ
อันนี้เครื่องปรุง
เครื่องปรุงครับ มีอะไรบ้าง
มีพริกแห้งคั่ว
พริกแห้งคั่ว
พริกจินดาสด
ครับ
ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ผักแขยง เอ้ย ผักชีฝรั่ง
ชีฝรั่ง
ไฮไลท์คือผักชีนี่ ผักแขยงนี่
ผักแขยงนะครับผม นี่ แล้วไอ้ตัวในเครื่องปรุงมัน
มีน้ำมะนาว
น้ำมะนาว
น้ำปลา
น้ำปลา
น้ำตาล
น้ำตาล
รสดีหน่อยนึง
รสดี รสมันไม่เสียใช่ไหม
ไม่ดี ไม่ดี
รสดี
รสดี ไม่มีเสีย
ไม่ต้องซ่อมใช่ไหม
อันนี้น้ำต้มยำ
มาดูไอ้นี่ครับ เห็นไหม อันนี้คือเคล็ดลับใช่ไหม
ใช่ มะขามหวานแต่อมเปรี้ยวนิดๆ
ใช่
ต้มเอาไปก่อน
เอาของคนอื่นก็ไม่อร่อย
ใช่
ต้องเอามาจากต้นของเรา
ใช่แล้ว
นี่เห็นไหมครับ
ที่นี่ที่อื่นไม่อร่อย
ใช่ใช่ ที่อื่นไม่อร่อยนะครับ
มะขามหวานนะครับ แต่อมเปรี้ยวหน่อย
แน่ เห็นไหม เปรี้ยวอมหวาน ไม่หวานจัด ไม่เปรี้ยวจัด ใช่ เนาะ รสกลมกล่อมแน่นอน
แรกก็
เอา
ใส่เครื่องปรุงไปก่อน
ใส่เครื่องปรุงไปก่อน
ข่า
ข่าลงไปก่อน
ตะไคร้ นี่ ใบมะกรูด
ใบมะกรูดเนาะ
นี่
ครับผม
ครับ เคี่ยวไปก่อน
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 นี่
ใส่เคี่ยวไปสัก 10 นาที
10 นาที ให้พวกเครื่องปรุงนี้ออก
ใช่ ให้ออกรส
โอเค ออกรส ออกรถอะไร รถยนต์หรือรถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์ ฮะ
แล้วแต่มีตังค์
รสอร่อยเนาะ รสอร่อย เชฟก็ตามมุกผมไม่ทันจริงๆ
ปล่อยมุกนะ
<laughs> นี่ เดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับผม วันนี้เรามีทีเด็ดหรือมีสูตรอาหารมาให้ท่านอีกแล้วนะครับผม ครับ สำหรับท่านที่ถามเรื่องอาหารน้ำจิ้ม พอจะบอกได้ไหม
เดี๋ยวเขียนไปให้ ส่งไลน์มา ทักไลน์มา
ฮะ
ทักไลน์มา ส่งไลน์ไปให้
ถ้าบอกทางนี้ไปสะดวกไหม
ใส่ทางไลน์ดีกว่า
ทางไลน์เนาะ โอเค ทางไลน์ติดต่อยังไงเนี่ย ทางไลน์ ทางยาไลน์ครูใหญ่ยาวนะครับผม
ครูใหญ่ยาวเลย
ครับ มาทาง ไม่ใช่ไลน์ YouTube เนาะ เดี๋ยวบอกไปทาง YouTube นะครับผม โอเค ก็ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวเราส่งสูตรน้ำจิ้มต้มไก่
ครับ
อ๋อ ใส่
ต้มไก่เป๊ปซี่เอส
เป๊ปซี่เอสนะครับผม อร่อยครับ อร่อยแน่นอนครับผม อ่ะ เรามาดูขั้นตอนต่อไปของต้มปลานิลนะครับผม
รอ 10 นาทีก่อน
รอ 10 นาทีเนาะ โอเค ได้ 10 นาทีแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปคือ
จะใส่ปลาแล้ว
ใส่ปลา
ใส่ปลาไม่ให้คาว
ไม่ให้คาว น้ำเดือดเต็มที่นะครับ FC เห็นไหมครับ น้ำเดือดเต็มที่เลย ปลาเราก็สดนะครับผม นี่ ทีละชิ้นทีละสองชิ้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ต้องทีละชิ้นละชิ้น
ผมมีมือเดียวครับ
<laughs> นี่ ค่อยๆบรรจงลงไปนะครับผม
ใส่ปลาไม่ให้คาวครับเทคนิค
อ๋อต้องน้ำร้อน
น้ำร้อน
แล้วก็ไม่ได้เอาลงพร้อมกัน
ไม่
เอาให้ตัวหนึ่งมันนั่นก่อนดับคาวก่อน
ครับ
ตัวต่อไปก็เอาลงต่อไป นี่เห็นไหมครับนี่คือเทคนิค นะครับ ไม่ใช่วิไลพละนะครับผมเทคนิคครับผม นี่เชฟดอนนะครับดอมนะครับ น้ำ ตอนนี้ออกสีเหลืองสีเหลืองนี่ออกมาจาก
มะขามครับ
น้ำมะขามนะน้ำมะขามครับผม อมเปรี้ยวหวานอมเปรี้ยวนะครับ บางคนบอกว่าต้มเขาเรียกว่าอะไรนะต้มยำปลาใช่ไหม
อืม
บอกว่าใครต้มก็เป็นแต่มันก็มีเทคนิคการทำนะแต่ละคนแตกต่างกันเนาะสูตรคนละสูตรครับผม แต่สูตรนี้นะครับเพราะว่าเราทำกินหลายอย่างแล้ว อร่อยครับอร่อยนี่ เอาหัวลงสุดท้ายเลย ไม่ใช่เอาลงพร้อมๆกันนะครับผม
ครับรอสักครู่ครับปลาสุกห้ามคนเด็ดขาด
ต้องรอสักครู่ ห้ามคนเนาะ รอ สักครู่ ต้องตักเขาเรียกว่าตักอะไรมันออกนะ
ฟอง
ฟองมันออกเนาะ
พวกคราบเลือดพวก
คราบเลือด
คาวพวกคาวต่างๆจะออกมา
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมละเอียดรายละเอียดของมันเล็กๆน้อยๆเนาะ FC แต่สำหรับผมเนี่ยเทลงหม้อเลยเรียบร้อยแล้วสุกรอกินอย่างเดียว <laughs> นี่ โอ้น้ำเนาะ สีเหลืองสวยงามเลย มันจงสร้าง เชฟดอมเรานะครับผม สุกแล้วครับปลาสุกแล้ว
ปลาสุกแล้วที่นี้จะใส่เครื่องปรุงแล้ว
เนาะ ใส่เครื่องปรุงเหรอยังไม่ได้ใส่เลยเครื่องปรุง
เราจะใส่แล้ว
อ๋อมา ปลาการแรกเลยครับผมเกลือ1ช้อนโต๊ะ
เกลือ รสดี
รสดี
ช้อนหนึ่ง
นี่รสดีประมาณนี้นะครับรสดีประมาณนี้
น้ำตาล
น้ำตาลทรายแดงนะครับผมนี่ จำไว้นะครับ FC ไปทำกินนะลองทำดู
ปลา
เนาะน้ำปลา ครับ
อย่างรสชาติตามชอบเลยครับ
เผ็ดเค็มเนาะ
ใส่แค่นี้ก่อน
ก็เราเคยลอง เราเคยทำกินแบบนี้แต่ถ้าหากเราเปลี่ยน เนาะว่าทำแบบเชฟดอมเนี่ยจะอร่อยไหม ลองดูเอาสูตรนี้ไปทำนี่เต็มๆเลยครับผม ให้ดูแบบขั้นตอนทุกขั้นตอนเลย
จะใส่นี่และนี่ใส่ทีหลังสุดนะเนี่ยพริก
พริกใส่หรือยัง
ยังจะใส่อยู่
อ๋อ
ผักขะแยงผักชีลาว
โอเค
ใส่เลย ใส่เลยใส่เลย
สุดท้ายเลย นะเสร็จเลยโอ้โหสีสันน่ากินครับผม
เปรี้ยวหน่อย
นี่เปรี้ยวเผ็ดนะครับผม
สีสัน
สีสันสวยงามอีกแล้วอ้วนอีกแล้วครูใหญ่ยาวงานนี้ เนาะเพิ่งลดน้ำหนักได้ น่าทานมากเลย
สุดท้ายปิดไฟ
ปิดไฟจบแล้วสุกแล้ว
แล้วก็ล้างน้ำมะนาว
โอ้น้ำมะนาวล่าสุดเลย
ใส่ทีหลังเลย
ทีหลังเลยนะครับ
ครับ
โอ้โหนี่ผมเคยทำเอาลงทุกอย่างพร้อมกันหมดเลยสุกก็เอามากิน
เป็นไงครับเรียบร้อยแล้วกินได้แล้ว
เนาะ ตอนนี้ผมได้กินนะครับพริกขั่วนะครับผมผักขยงออกมาแล้วครับผม นี่อ่ะทีนี้รอกินอย่างเดียวเนาะหมดการกินต่อไป ครับมาแล้วพร้อมจะลงโต๊ะแล้วครับ เราจะตักใส่ถ้วยแล้วโอ้โหเนื้อ ชิ้นปลายังเป็นชิ้นอยู่นะครับผม
ไม่ได้คนเลยครับ
ไม่ได้คน เราปรุงน้ำ รสเรียบร้อยแล้วเนาะ เราค่อย เอาปลาลงไปแล้วหลังจากนั้นไม่ได้คนเลย
ไม่ได้คน
เห็นไหมครับชิ้นปลาก็ยังนั่นอยู่
ปลามจะเละ <laughs> คนไม่ได้
นี่คือเทคนิคนะครับผม การทำ
ปลาเป็นชิ้นอยู่เลย
โอ้โห หอม
ผักกระแยง
กลิ่นเปรี้ยวแล้วก็หอมผักกระแยงแล้วก็หอม พริกขั่วนะครับผมนี่พริกขั่วหอมขึ้นจมูกเลย เนาะ ดูหน้าตาของคนทำครับ ภาพรวม คุณครูไทยก็กำลังตักข้าวเราช่วยกัน เนาะนี่คุณครูไทย นะครับตักข้าวตักข้าวข้าวสวยร้อนๆนี่ ข้าวสวยร้อนๆโอ้โหตักข้าวเยอะๆหน่อย เพราะว่าอาหารอร่อย นี่พร้อม <coughs> วันนี้จะนั่งกินอาหารกัน3 คน ส่วนแม่ครูก็ยังทำงานอยู่นะครับผม คือจะกินทีหลังว่างั้นเถอะเพราะพวกเราถึงเวลาแล้วก็ต้อง รับประทานอ๋อ นี่ตอนนี้ครูไทยกำลังตักข้าวครับ ตอนเที่ยงมาไม่ทันครูไทยต้มไก่ เนาะ รอกินตอนนี้ ถึง เวลาที่เราจะต้อง โหมดการกินแล้วนะครับเข้าโหมดการกินแล้วครับ FC
มาช่วยแบ่ง
เนาะ
สดน้ำไม่ช่วย
น้ำในถ้วยนะครับผมครับ
เอา
เริ่มแล้ว
ชิม
ตักใส่ ถ้วยเนาะ ลองชิ้นหนึ่งก่อน
เค็มเค็มไปล้างก่อนเค็มไปล้างก่อน
ฮะ ถ้าเค็มดิเสียใจเลย นี่เราต้องซดน้ำในถ้วยนะครับผม เอาละทีนี้อ่ะไทยจัดการ
แค่นี้ไหมใหญ่ดีเอา
โอ้ แบบบิ๊กเลยผม
มากินให้อีก
แม่
มาเลยชิ้นเลย
ต้มปลาครับ FC
ยกเลย
โอ้โห
ไม่มีปลาช่อนจะได้พุงหาพุงปลาช่อนมาทำ เอาเฉพาะพุงอย่างเดียว
ออกรสเปรี้ยวเนาะ แล้วก็ผักขะแยง ออกมาตามด้วยข่าเนาะ พริกเผา
พริกขั่ว
พริกขั่วพริกเผา อดใจไม่ไหวแล้วครับพี่ ลุยเลย นี่เดี๋ยวให้คุณอุทัยชวนชิมเนาะชิมแล้ว อยากจะขอการวิพากษ์วิจารณ์หน่อยว่าเป็นยังไง <laughs> อ่ะลองดู
ชิมน้ำก่อน ดมกลิ่นก่อนเอากลิ่นก่อน
อืม
ขอกลิ่นก่อน
เหมือนเรากินไวน์เนาะกึ๋นๆออกจมูกหน่อย
อืม
เป็นยังไง
กลิ่นคาวเนื้อปลาไม่มีครับ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีแน่นอน ไม่มีแน่นอนเนาะ
เทคนิค
มีความเปรี้ยวแล้วก็มีความเผ็ด
อืม
หอม หอมนี่คือกระแยงใช่ไหมที่
หอม
ขยง
เราบดใช่ไหมครับ
ผักกระแยง
ขยง
เราบดหรือใส่เป็นต้นครับ
ใส่เป็นต้น
เป็นต้น สดๆเนาะ
กระแยงนี่ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมกบ
รสเปรี้ยวได้จากต้นมะขามต้นอื่นก็ไม่เหมือนต้นนี้ เพราะเปรี้ยวอมหวาน
อือฮึ
ต้นของครูใหญ่ยาวเท่านั้น <laughs>
รสชาติเยี่ยมเลยครับ แทบไม่วางเลย
อืม
แทบไม่วางถ้วยเลยครับ
อืม
ไม่เกรงใจนี่ยกซดเลยครับ
อืม
มัน เนาะ FC ผมว่าทุกคนก็เคยกินแหละต้มยำปลา แต่มันคนละสูตร อันนี้มันออกรสชาติเนาะได้ทุกรสชาติเลยเปรี้ยวหอม นะครับรสไม่จัดมาก เนาะไม่มีกลิ่นคาวปลา ใช่ไหมเชฟอุทัย
ใช่ครับสิ่งสำคัญไม่มีกลิ่นคาว
อ่า กิน ไม่มีกลิ่นคาวปลา
เพราะเราจะได้กลิ่นผักกระแยงเครื่องเทศอะไรพวกนี้แทนครับ
อืม ใช่ใช่ใช่ เครื่องเพลงเครื่องเพลง เครื่องเพลงปิดเลย โทรศัพท์เหรอ อ๋อ
โทรศัพท์เรียก
อ๋อ
สายเข้าเหรอครับ
อืม เดี๋ยวผมไม่ชอบเผ็ดแต่ผมจะลองดูอีกครั้งหนึ่ง เนาะเสียดาย พริกเผาอ่ะมันน่าจะหอม
อืม
เนาะ น่าจะหอมครับ
ครึ่งเม็ดก็พอนะครับ
ครับเดี๋ยวน้ำตาไหลเดี๋ยวร้องห่มร้องไห้อีกเนาะ ปลา
คือถ้าเผ็ดมากก็มากินไข่เจียวได้นะครับ
ได้
เข้ากันนะผมว่าเมนูสองตัวเนี่ย
อืม
ดูลองดู
คือไข่เจียวก็ไม่ต้องทำ พริกน้ำปลาเพราะว่ามีความเผ็ดของต้มยำเราอยู่แล้ว
อืมอืม โอ้โห FC ดู ผมไม่ชอบกินเผ็ด แต่มันได้รสหอมของพริกขั่วพริกเผา เนาะลองดู เผ็ดก็ยอม ออกหอมครับ หอม ไม่ขอบรรยายแล้ว ขออนุญาตกินก่อน สุดจะบรรยายแล้ว รสชาติ ไข่เจียว
เป็นอาหารคู่ครัวนะ
ไข่เจียวครับ FC ตอนนี้ใครกำลังหิวๆ อยู่เนาะ <laughs> อร่อย อร่อย กินไปพร้อมกันกับครูใหญ่ยาวเลยเนาะ ไข่เจียวแผ่นหนาๆ หน่อยนะ รดน้ำต้มปลาเข้าไปทีนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย ใส่พริกเผาลงไป โอเคนะครับ FC ตั้งแต่เราเริ่มเนาะทำครัวจนเสร็จมาวางโต๊ะ เรามากินกัน <coughs> หวังว่า FC คงจะ <coughs> ได้ดูขั้นตอนการทำเนาะ <coughs> สำหรับน้ำแกงแล้ว ว่าเราทำขั้นตอนยังไงครับ คือไม่มีการตัดต่อเลย ให้ท่านดูเต็มๆ เลย นี่คือต้มปลานิลสูตรมะขามเปรี้ยวใช่ไหม
ขามหวาน
ขามหวานอมเปรี้ยวนะครับผม
รสชาติก็ไปปรุงตามใจชอบ เปรี้ยว หวาน เค็ม เอาเพิ่มเอา
ใช่
แต่มันเป็นเปรี้ยวแบบละมุนลิ้นหน่อยนะครับ ไม่ใช่เปรี้ยวแบบปี๊ดป๊าดอะไรประมาณนั้น
เปรี้ยวมีอมหวานนิดนึง
ครับ มันเป็นเปรี้ยวมะขาม ไม่ใช่เปรี้ยวมะนาว
ครับ
โอเคครับ ผมว่าถ้าหากท่านอยากจะลองไปทำกินดูนะครับ ลองไปทำสูตรนี้กินนะครับผม ครับ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไป